สวัสดีครับผมลุงเขียดขาค่ำครับ มาแต่ย่างซื้อแนวกินตลาดนาแกน้อยนะครับบ้านนาแกน้อยสกลนคร เห็นต้นหมากกระบกครับ พอดีหมากกระบกมันมีอยู่ในเพลง ลุงเขียดแต่งไว้นะครับ ชื่อเพลงว่าผัวซ้ำซ่านะครับก็เลยย่างมาเบิ่งว่า มันหมากบอนะครับ บ่หมากนะครับยังบ่หมากกำลังดอก นี่กาฝากครับกาฝากงามนะครับ เป็นธรรมชาติ กาฝากหลายนะครับนี่ก็กาฝากเห็นบ่ครับ กาฝาก ใบเกลี้ยงๆกลมๆเห็นบ่ครับงามได้ผมว่างามครับธรรมชาติ ทั้งเทิงก็มีหลายนะครับ ต้นหมากกระบกนะครับ ไปเฮ็ดทานสมัยตะกี้ลุงเขียดคำอันเฮ็ดเตาถ่านนะครับเตาถ่านต้นหมากกระบกมันหลายนะครับ เป็นถ่านดีนะครับอยู่ในเกรดดีนะครับ ต้นหมากกระบก เป็นร่องแต่ไม้ติ้วครับไม้ติ้วไม้แสนคำ เป็นนั้นถ่าน เกรดดีนะครับ เพลงผัวซ้ำซ่าเป็นเพลงอินดี้สมัยใหม่นะครับยังบ่ได้ หานักร้องนะครับหานักร้องยากอยู่แล้วนะครับนักร้องเฮาเป็นนักแต่งเพลงบ่มีชื่อเสียง ใครจ้างเขาเจ้าก็บ่มาร้องครับเคยจ้างคน 2-3 พันมาร้องเพลงเขาเจ้าก็บ่มานะครับ ถ้าถือเลขถือเบอร์ก็สงสัยจะได้ร้องเองล่ะครับ <laughs> ร้องไปถ้ามีคนเห็นคนได้ยินคนอยากได้เอาไปร้องใหม่ก็ เอาไป cover สินะครับก็ ให้เขาเจ้าเอาไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานทำการไปนะครับลี้โควิดไปซะก่อนเอาให้มันรอดโควิดซะก่อนนะครับ ถือเลขยามใดพุ่นละถือดูอยู่ได้ลุงเจอคำนะครับ ส่วนมากก็บ่ค่อยซื้อหลายดอกครับซื้อตัวละ20-30มื้อนี่นะครับพอได้ฟังได้รุ่นแต่มันก็ถือดูอยู่ ถ้าคักๆแน่ก็ถือตัวละโอ้ตัวละ 700-800 ก็ถือแต่ซื้อตัวเดียวนะครับลุงเจอคำ บ่ค่อยถ้าซื้อหลายตัวมันบ่ค่อยถือหรอกครับเป็นหางว่าวนะ ซื้อเลขฝันมันจังบ่เสียเงินหลายนะครับ เลขฝันนี่ บ่ฮอด งวดหนึ่งเขาบ่ฝันพ่อได้ฮอด5ตัว6ตัวดอกเลขนะครับ ถ้าฝันเพิ่นมาบอกก็บอกตัวเดียวนั่นล่ะ2ตัว3ตัว ก็บ่ค่อยแม่นทั้งงวดใดบอกตัวเดียวมีโอกาสแม่นหลายครับ ต้นหมากกระบอกเกี่ยวกับเพลงผัวซ้ำซ่าจังใดครับ มันมีอยู่วรรคหนึ่งนะครับเดี๋ยว ลุงเขียนคำสิลองให้ฟังจากวรรคเนาะครับเนาะ เป็นคือจังหมากกระบกตกลงสู่ดิน งัวควายยำกินเนื้อนวลนอง เห็นบ่ครับอันนี้หมากกระบกดำ ถ้าจะฟังนะครับเด้อ ให้ลุงเขียดขาคำได้ถืกเลขซะก่อน เพลงคู่มื้ออัดก็บ่แพงดอกครับ เพลงละ 1,000 2,000 ก็มี หม่องละ 2,000 ถ้าห้องดีๆ แน่ก็ 5,000 นะครับ เฮาก็บ่มีพาวเวอร์ในการร้องเพลง ลุงเขียดขาคำเสียงก็บ่ดีบ่ม่วน ก็หาอัดห้องธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ถืกเลขสัก 5-6 พัน 7,000 8,000 ก็ไปอัดได้ฟังเล่นนะครับ เป็นหมู่ทำงาน เป็นคือจั่งหมากกระบกตกลงสู่ดิน งัวควายยำกินเนื้อนวลน้อง เดี๋ยวติดตามนะครับ โอ้ ขวยแมงกิโลครับ แมงกิโลเริ่มออกแล้วครับ เห็นบ่ ขวยแมงกิโลนะครับ แมงกิโล นี่เห็น นี่ก็ขวยนะ ผมหาขุดแมงกิโลบ่จักมื้อครับ นี่สองขวยอยู่นี่ครับ เห็นละ สองขวย ย่างมาบ่ได้โดนเลยนี่ ย่างบ่พอเท่าใดเห็นสองขวย ถ้าย่าง นี่ขวยหนึ่ง สามขวย โอ้ หลายหลายครับ แมงกิโลหลาย อ๋อ ถ้าย่างเลาะท่งน่ะ ลุงเขียดขาคำว่าสิได้อยู่ นั่น 10 ตัว 20 ตัว นี่ได้ขวยนะครับ โอ้ หลายหลายขวยนะครับ นี่ โอ้ หลายครับ มีขวยจิโลหลายขนาดครับ ย่านแต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ขุดนำไฮ่นำนาเขาเจ้านะครับ ขวยแมงจิโลนะครับ สำหรับครับคลิปนี้ก็ ลุงเขียดขาคำก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ทุกคู่ทุกคนครับผม สวัสดีครับ